เอา
พึ่ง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 ไปเนี่ยพึ่งไม้พึ่งไม้น้องเต่าไหลน้องเต่าไหล
กับเบีย กับ เอางาไม้เลี้ยวเบีย ครบเลิกแล้ว
ใจเย็นๆน้องใจเย็นๆ
คำเตือน คลิปวิดีโอนี้ทำขึ้นมาเพื่อความสนุกและความบันเทิงเท่านั้น ไม่แนะนำให้ทำตามหรือเล่นตามเป็นอันขาด ผู้ชมที่มีอายุต่ำกว่า 18 ปีควรได้รับคำแนะนำนะจ๊ะ โอเคครับผมกราบสวัสดีเพื่อนๆทุกคนและผู้ชมทุกท่านกันด้วย ก็อยู่กับจ่าอีกเช่นเคยนะครับ กับช่องจ่าเอี้ยง Channel นะครับเพื่อนๆก็ฝากพวกมึงกด Subscribe กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ วันนี้อยู่กับเกมแมวนะครับเพื่อนๆแหวกแนวเลยปกติกูไม่ค่อยเล่นนะเกมนี้ เกลือก้อนโตชิ้นดีเลยอีกหนึ่งเกมนะครับของค่าย PG Slot แต่สาเหตุที่มาเดี๋ยวให้ดูนี่เวลาตี 2ในกลุ่มคึกคืนเลยไม่หลับไม่นอนไอ้ห่างใส่ดีดกันโอ้แตกมาเละเทะเลยคนที่สองนี่เห็นไหม 5,000 คนแรก 12,000ยังไม่จบยังไม่จบอีกคนแม่ง 30,000โอ้ยบ้าไปแล้วสำหรับเกมนี้ โอ้ยก็เป็นกลุ่มพูดคุยนะครับพวกมึงแลกเป็นเทคนิคอะไรประมาณนี้เหมือนใครเล่นเกมไหนแตกมาแล้วได้เทคนิคดีๆมาเขาก็จะมาแชร์กันเหมือนประมาณนี้เลยอดใจไม่ไหวกูมาเล่นมั่งนะครับเพื่อนๆแต่หลักๆจะมีสมาชิกแจ้งเกมแตกวันละ7รอบนะครับตั้งแต่9โมงเช้ายัน3ทุ่มกันเลยทีเดียวแต่มันก็ไม่ 100% นะครับของแบบนี้มีได้มีเสียเป็นเรื่องธรรมดาถ้าใครสนใจก็คอมเมนต์แรกใต้คลิปกันเลยโอ้โหจัดซะหน่อยนะครับอะไรมันจะขนาดนี้นะครับพวกมึงมาด้วยทุน 1,200 นิดๆนะครับไป bet 6ก่อนแล้วกัน โอ้โหแต่ขนาดนี้ใครไม่ลองก็บ้าแล้วนะครับพวกมึงกูลองหน่อยนะ สำหรับเกมนี้ไม่แตะเลยนะครับโอ้โห หนักกว่าเสาถ้ำอีกความคิดกูนะครับพวกมึง แต่ไม่ใช่ว่ามันไม่มีทางแตกเลยนะครับมันก็มีนะครับแต่ส่วนใหญ่ไงที่เจอ ต้องพูดกันประมาณนี้นะครับไป bet 10แล้วตอนนี้เน้นปั่นเอาสไตล์กูนะครับ ลองดูก่อนนะ สมมติรอบนอกไม่ดีก็ซื้อง่ายๆ โอเค ซูชิ ใช่ไหมวะน่าจะใช่เจ เล่นน้อยมากๆเพื่อนๆเกมนี้นับครั้งได้เลยนะครับสำหรับเกมแมว ปั่นก็ไม่มาซื้อก็ไม่เข้านะส่วนใหญ่ที่เจอนะครับ มาลองดู ปกติผมเล่นเกมแนวปั่นซะส่วนใหญ่นะครับเพื่อนๆใครที่ติดตามกูจะรู้ดีนะสไตล์มาจองเบนิโต้อะไรประมาณนี้นะครับแม้แต่เกมกระด้างกว้างกูยังปั่นอยู่เลยเหมือนกิเลนเงี้ยกูไม่ซื้อเลยนะ ปั่นเอาแม่งกันอย่างเดียว ตอนนี้ลาย ไม่ได้เรื่องนะกี่นาทีเนี่ย ต้นเกม2 นาทีครึ่งเอ้าสาลายยังไงลูก โอ้โหสวย112เกมนี้ปั่นได้นะแต่ต้องอดทนหน่อยนะครับมึงลุ้นแมวทองออกมาตัวคูณมา กดเลยดีกว่าสัก10 750นะครับปั่นมาสักพักแล้ว ลายไม่ค่อยดี อึ๊บ ลุ้นตัวที่5ได้หรือเปล่าแถวสุดท้าย โอ้โหจะให้กูลุ้นทำไมไอ้สัตว์ อย่างน้อยก็ แม่งก็10หมุนอยู่ดีนะครับพวกมึงมา ในเกมของแท้แน่นอนครับแมว50ลุ้นแมวทองออกเยอะๆนะครับ นี่ เกมนี้ถ้าจ่ายน่ากลัวนะครับน่ากลัวมากเลยเกมนี้ อุ้ย6หมุนตอนนี้โอ้โห ความเกลือเริ่มมาเยือนนะไอสัตว์ไม่จ่ายเลย4หมุน อุ้ยขาดอี แม่งโผล่ตัวคูณ โอ้โหบัตรไหลแล้วกูตอนนี้50 บาท2หมุน โอ้โหเรียบร้อย หมุนสุดท้าย อุ้ยคูณ22 24 552อุ้ย ซูชิยังไงต่อโอ้โห นึกว่าเจ็บหนักแล้ว ไม้สุดท้าย624นะครับ ซื้อไป10ขาดทุน674เหลือทุนอยู่ เหลือ1,000 กว่านะครับพอได้ปั่นหน่อย ทำไมแม่งแตกต่างกันวะกับไอ้พวกนั้นในกลุ่มโอ้โหแตกหนักชิบหายเลย แล้วแม่งไม่นอนกันนะตี 2ตี 3ไอ้ห่าเอ้ย ปั่นแม่งทั้งวันทั้งคืนจริงๆสำหรับกลุ่มนี้นะครับมึง <laughs> มาไปที่30หมุนดูนะครับ อุ้ยไม้แรกก็ขาดทุนแล้วนะ รอบนอกจะ work ไหม ตอนนี้เสีย self เลยนะพูดตรงพวกมึง ไม่ค่อยมั่นใจเลยแล้วไม้แรกไม่ขาดทุนซะแล้ว คิว10สวยจีไว้หนึ่งยังไงลูกเอ้ย ตอนนี้อยู่ที่ bet ยี่นะครับพวกมึง เอ้ย เจ๊โอ้โหเลื้อยสวยมากคูณ2 4 8แมวท้องไม่โผล่อีกเหรอ80ขาดคิวช่อง3ตอนนี้ไม่มีวี่แววเลยนะว่ามันจะมาดีนะครับพวกมึง โอ้โห ไอคนนั้นชื่ออะไรอะ ชื่อตัวทีนำหน้านะแม่งแตก2รอบเลยนะครับ แล้วก็โอเป็ดโอเป็ดสมาชิกในกลุ่ม นั้นแตก30,000เลยโอ้โหบ้าไปแล้ว โหดมาก10โอ้โหขาดเอ ตอนนี้เหลือ800นะครับ โอ้โหไม่มีท่า ไม่ใช่ท่าทีทีท่านะ โอ้โห ตอนนี้กูเริ่มกลัวเลยนะพวกมึงเอาวายหนึ่ง โอ้ย โอ้โหสวยลายนี้ J โอ้โหเป็น J ไม่ได้ดอกเมื่อกี้10 Q Y 1เข้าพัน61 A ได้ไหม24ตัวคูณไปไหนวะแมวทองแม่งไม่ออกเลยพอช็อตจ่ายสวยๆ Q ได้ไหม คอมโบดอกเมื่อกี้มันอยู่ สาลาย มาลองดู C นะครับเบส C เผื่อฟลุกเผื่อฟลุก <laughs> ได้ไม่ต้องซื้อนะพวกมึง โอ้แต่ว่า Q ดูท่าทางจะยากนะโอ้โห Y 1โอ้โหตัวเชื่อมหาย พวกกูต้องซื้อดีกว่ามั้งนะ ยิ่งปั่นแม่งก็ยิ่งลดแล้วเงิน ครึ่งกระดานดอกนี้ คูณ6มา408อุ๊ย มามีคูณยังไงต่อโอ้โหขาดลายคิว576มันจะดูดก็ไม่ดูดนะครับพวกมึง จะจ่ายก็ไม่จ่ายก้ำกึ่งนะนี่เล่นเกียร์ที7 นาทีแล้วไอสัตว์ยังวนอยู่ที่เดิมเลยทุน ไม่ซื้อไม่แล้วปั่นเอา วัดตัวคูณรอบนอกแล้ว นิ่งแล้วเริ่มนิ่งแล้ว อุ้ยแป๊บเดียวเอง7 นาทีกว่านะครับจะ8 นาทีแล้วมึง G 10ได้ไหม scatter 3ตัว โอ้ยจะรอดไหมเนี่ยกู มาขึ้น bet 6เหลือ500แล้ว โอ้ย ยากสัสๆเลยตอนนี้ โอ้โหลายนี้576โอ้โห scatter 2 900กว่า โอ้ยขึ้นมาเลยเมื่อกี้ มา กดเลยดีกว่านะครับพวกมึงยิ่งปั่นแม่งก็ยิ่งลด ถ้าไม่ได้ดอกเมื่อกี้กูเหลือ500นะ มารอบที่2นะครับกับการซื้อฟรี โอ้ต้องลุ้นอย่างหนักเลยนะเกมแมวโอ้โหดูดิขาดเอ ส่วนใหญ่ที่กูเจอนะโผล่ในตัวคูณน่ะ ตัวคูณแม่งออกดีนะครับในเกม แต่รายจ่ายนี่ดิรายคำนวณน่ะ คิว สาลายดอกนี้180เขายังชั่ว คิวมา10โอ้โหไอสัตว์เจกับพัด50ยังไงต่อ10ช่อง3ได้ไหม โอ้ยคูณ14เหลือ7หมุน315ตอนแรก ไม่ตอนแรกตอนนี้นะ ต้องคำนึงถึงทุนก่อนนะครับประเด็นหลักเลยพวกมึง โอ้ย18 5หมุน โอ้โห3หมุน ดอกนี้100 ซีซี โอ้ยดูท่าทางจะล่มเหมือนดอกเลขนะพวกมึง พัด เจได้ไหม 2หมุน โอ้โห ปั่นแม่งก็ไม่จ่ายซื้อก็โอ้โหเจ๊ง ขาดทุนรอบที่2พวกมึง531โอ้ทำไมพวกมึงได้จังวะ โอ้ คูณ4 40 Y 1 336ตอนนี้อยู่ที่วนอยู่ที่เดิมแล้วไอ้สัตว์ โอ้ทำไงดีโอ้โหแมวกี่ตัวเนี่ย8 608รอบนอกเริ่มมาดีเว้ย อุ้ย1,600แล้ว ถอยดีไหมเพื่อนๆซื้อแม่งก็ขาดทุนนะแต่รอบนอก เราเริ่มไม่เสียเปรียบนะตอนนี้สถานการณ์นะครับเอ้าลุ้นฟรีแล้วเบสซี่ มาไหมมาด้วยเอา แถวที่5แถวสุดท้าย อีกตัวได้ไหมเพื่อนอีกตัวได้ปะ โอ้โห มาจนได้ฟรีเกม โอ้ยเอาละอยู่ที่มันจะจ่ายหรือเปล่านะครับพวกมึงเข้าฟรี bet 40รอบนี้ เค เปิดได้สวย256มา bet 40ด้วยถ้าซื้อโอ้โหรายนี้สาลายกับ J192 ข้าวปั้นมา โอ้โหไม่งั้นได้ฟรีในฟรีเนี่ยขาด อีกหนึ่งตัวนะครับ scatter เค เริ่มจ่ายดีนะ bet 4ด้วยที่สำคัญพวกมึง ตอนนี้บวงบางไม่จ่ายกูก็พอใจแล้วไม่เล่นต่อแน่นอนนะครับมึง โอ้เหนื่อยสัตว์เลยวันนี้ พัด ขาดเอ เอาสาลาย คูณ14 336โอ้ยมันไม่ต่อวะ มาเป็นช็อตเป็นช็อต combo ไม่ไหลเลยวันนี้ เค336เอาละบวกมาแล้วนะครับตอนนี้บางๆ 2,000 อีก4หมุน คูณ16 2หมุน โอ้โหน่าจะบวกบางแล้วเอ้า J 288ยังไง10ดอกนี้768วายโพอีกหนึ่งคิวโอ้โห416อ้าวลุ้นฟรีแล้ว อุ้ยจะมาหรือเปล่าช่องว่างเพียบ เอ้าลุ้นอีกดอกนี้1,200ไปก่อน โอ้โหเอได้แน่ตอนนี้แต่มาหรือเปล่าอุ้ยมาฟรีในฟรีรอบนอก ยังไม่จบ1,200โอ้โหยังอีก504เอาละโอ้โหฟรีเกมโพอีกหนึ่ง โอ้โห โอ้ ฟรีในฟรี โอ้ย แต่ก่อนเข้าฟรีนะครับ combo ดอกนี้ยังมันเลยพวกมึง5,020โอ้โห ทำท่าจะบวกบางนะไม่จ่ายเลยนะครับก่อนหน้า เอาละอีก13หมุน โอเคตอนนี้คูณ18นะครับ ขอร้องอย่านิ่งอย่างเดียว โอ้ย เกมแมวยังไม่เคยได้นะฟรีในฟรี26 9หมุน7หมุนเค ยังไง 2,400 ไปดิ แน่น 2,400 2ดอกยังไม่จบคูณ30 408ยังอีก720โอ้โห สถานการณ์เปลี่ยนโอ้โหโคตรจะเหลือเชื่อพวกมึง 6,192 2ดอกเมื่อกี้ 5,000 แล้ว โอ้แต่ยังไม่จบตอนนี้คูณ30เหลืออีก7หมุน เค คูณ32แน่นทุกดอกแล้วตอนนี้คูณหนัก ยังไงสาลาย 1,152 แตกหมื่นไปเรียบร้อย 1,664 โอ้โห เหลือ6หมุน มาอีกแล้วคูณ34รายจ่ายยังไม่ออก โอ้โหขออีกเพื่อนขออีกอย่ามึงหยุด2หมุน เจ ยังไง38 456 A ได้ไหมโอ้โหถ้าได้ A เข้าปั้นนะ โอ้ยมีสิทธิ์แตกหมื่นดอกเมื่อกี้ หมุนสุดท้าย ยังไม่ไหมไม่จ่ายแล้วได้คูณเพิ่มโอ้โหโคตรเหลือเชื่อพวกมึง จบที่ 15,068โอ้โหทำใจแล้วนะ2ไม้ก่อนหน้านะครับซื้อขาดทุนทั้ง2ไม้โอ้โห แล้วลองปั้นเข้าฟรี bet 40ฟรีในฟรีก็โผล่ อู้ตอนนี้ 16,000พวกมึงแมวมาจริงๆนะโอ้โห ทุน 1,000 ตอนนี้ 16,000กำไรเท่าไหร่วะ กำไร 15,000โอ้โหแต่ว่ากว่าจะมานะครับเหนื่อยเลยตอนนี้14นาทีแล้ว7นาทีกูยังขาดทุนอยู่เลยนะ <laughs> โอเคเพื่อนๆวันนี้พอแค่นี้นะ ใครเล่นต่อเรื่องของมึงนะแตกประมาณ10เท่านะครับโอ้ยมาจริงๆนะครับตามในกลุ่มนะ กลุ่มก็มีข้อดีนะครับเพื่อนๆบางที เขาเล่นเกมไหนแตกมาเขามาแชร์เราได้ตามมาเล่นได้ทันทีเหมือนที่กูตามมาเล่นนะรอบนี้ โอ้ยสุดจัดเกมแมวนะครับนานๆมาทีโอ้โหแตกเละเลยอ่ะก็ฝากเพื่อนกดติดตามด้วยคลิปหน้าผมจะลงเกมอะไรก่อนจากไปก็เหมือนเดิมนะครับก็ฝากกด Subscribe กดไลค์กดแชร์และคอมเมนต์กันด้วยสำหรับวันนี้ขอบคุณครับ